ฮัลโหลทุกคน เรามาอยู่กันที่ไต้หวันนะคะ ก็ จริงๆอ่ะถึงมาตั้งแต่แบบเมื่อเช้าแล้ว แต่แบบว่าวันเนี้ยยมทั้งวันเลย ก็เลยแบบเพิ่งมีอารมณ์ถ่าย เพิ่งนอนหลับตื่นมาแล้วก็ ชาร์จแบตมาเรียบร้อย วันนี้เราจะพาทุกคนมาที่ไต้หวันนะ แต่ว่าจะเป็นไต้หวันในแบบที่เราสามารถติดตามอะไรที่เกี่ยวกับการ์ตูนญี่ปุ่นได้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันว่าที่ไต้หวันอ่ะมันมีกระแสแบบว่าการ์ตูนญี่ปุ่นอะอะไรยังไงบ้าง มีที่ไหนที่เราสามารถแบบเที่ยวแล้วแบบตามการ์ตูนญี่ปุ่นโดยที่ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นได้ โอเวอร์ลอร์ดก็จะเข้าที่นี่เหมือนกัน ที่ไทยก็จะเข้าเหมือนกันนะ ถ้าใครมาไต้หวันช่วงนั้น แวะมาเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ นี่ อันนี้ที่ไทยก็มีแต่ว่าแบบตรงนี้มันแบบเต็มตามากเลยทุกคน เห็นแล้วเป็นปลื้ม มันอยู่เหนือร้านอันเนี้ยที่มันดังๆอ่ะ ซิ่งฝูถางอ่ะที่มันเป็นชานมกับไอเสี่ยวหลงเปา โอ้ แล้วก็ ถัดมาตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆกับ Pop Mart เลย ถ้าใครชอบ Pop Mart ก็มาได้ สวยมากแล้วก็เผื่อเวลานิดนึงเนาะคนเยอะมากเลย
แล้วก็ตรงนี้นะคะ ปกติบางทีเขาก็จะจัดเป็นอีเวนต์การ์ตูนเป็นซุ้มเล็กๆด้วย มันจะอยู่ใกล้ๆกับ The Red House ในซีเหมินติงอะ แต่ตอนที่เราไปมันไม่ใช่อีเวนต์การ์ตูนอะ
วันที่สองแล้วทุกคนวันนี้เรามากันที่จิ๋วเฟินเราจะพาไปดูร้านน้ำชาที่ได้ inspire มาจากเรื่อง Spirited Away เนาะ เดี๋ยว ตอนนี้เดินเหนื่อยแล้ว เพราะว่ามันต้องขึ้นเขาลงเขาอะเออเดี๋ยวเราพาไปดูกัน เส้นทางท้าทายเข่ามากทุกคน เออ เส้นทาง นี่เราเห็นโฆษณาแล้ว ใช่ใช่ อันนี้แหละ
ปรากฏว่าป้าย No Face เมื่อกี้มันไม่ใช่นะคะทุกคนสุดท้ายเราก็เลยต้องเดินย้อนกลับมาของจริงอะต้องตรงนี้ค่ะปักว่า Amei Tea House ใน map ได้เลยอยู่ตรงนี้นะ วันที่เราไปอะโชคดีมากฟ้าใสตัดกับร้านสุดๆถ่ายรูปออกมาสวยมาก
อุ้ย กอซิลล่าบุกไต้หวัน
เรามาอยู่กันที่ Hua Shan หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ Creative Park กันนะคะ จริงๆที่เนี่ยบางทีเขาก็มีจัดอีเวนต์การ์ตูนเหมือนกัน แต่ตอนเราไปคือไม่เจออีกแล้ว คือมันแล้วแต่ช่วงเลยอะว่าเขาจะมีจัดอีเวนต์การ์ตูนหรือเปล่า อย่างก่อนหน้านี้ก็เคยมีจัดอีเวนต์คลังสยองของอาจารย์จุนจิอิโต้หรือว่าอีเวนต์จิวจิตสึเหมือนกัน แต่ยังไงทุกคนก็สามารถเช็คก่อนไปได้ที่เว็บนี้นะคะ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปแฟนแฟนคาเฟ่ ของ dandadan ตอนนี้มีจัด dandadan อยู่ที่ไต้หวันเนาะ มันอยู่ใน Xi Men Ding อะแล้วมันก็อยู่ที่ชั้นห้าของตึกหนึ่ง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะว่ามันคือตึกตรงไหน
Fanfans Cafe เนี่ยมันจะอยู่ใน Xi Men Ding เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่ได้อยู่กลางถนนคนเดินนะ มันจะอยู่รอบนอกออกไปหน่อย จะเป็นตรงที่ปักตาม map นี้เลย เดินเดินไปมองพื้นไว้ก็จะเห็นแปะไว้ที่พื้นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปที่ตึกนั้นกดลิฟต์ไปชั้นห้าโลด
คือเข้ามาในร้านมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เคาน์เตอร์ แล้วสั่ง
นี่ อันนี้เป็นรูปโต๊ะ จะมีแบบว่า คุณยายแก่เทอร์โบ น่ารักอ่ะ แล้วก็จานรอง น่ารักอีกแล้วอ่ะ อยากเก็บกลับบ้านเลย นี่ อันนี้คือที่เราสั่งมาสองเมนู นี่เมนูยายแก่เทอร์โบกับอันนี้เป็นน้ำรสของโมโมะ เป็นน้ำแบบเมลอนอะ เมลอนโซดา นี่ อันนี้เป็นเมนูยายแก่เทอร์โบ เขาจะแถมเป็นอันนี้มาให้ด้วย แต่แบบ ยายแก่หน้าแบบ หน้าแบบย่นมากเลยอะ เออ ก็ยายแก่ ยายแก่จริง <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นอันที่แถมมากับน้ำของโมโมะ นี่ เอาออกก่อน กินไม่ได้ <gasps> เองดูดิ เองแมวหูโล้น
โลละ
<laughs> แมวหัวโล้น <laughs> อันนี้ก็ อันนี้กินได้ไหมอะ แต่มันแปะอยู่อะ
ไม่น่านะ
จริงเหรอ เอ้ย แต่มันตัดได้อะ น่าจะกินได้นะ
ต้องจัดละ
ไม่น่าตายนะ
ไม่น่า
เนาะ ชิมแล้วนะ ให้กล้องชิมก่อน นี่ อันนี้เมนูโอคารุน เป็นเค้กช็อกโกแลต ไอ้ตรงนี้เหมือนจะแบบ น่าจะกินไม่ได้ มันเป็นแบบ น่าจะกระดาษนะ แล้วก็ สิ่งที่ได้คืออันนี้ เป็นการ์ด การ์ดของโอคารุน ตรงนี้ก็เหมือนจะกินได้อะทุกคน มันเป็นแบบ ยุ่ยๆ แต่มันไม่ใช่ยุ่ยแบบกระดานนะ น่าจะเป็นน้ำตาลแหละ เมนูก็มีตามนี้เลยทุกคนมีของคาวด้วย แล้วก็ ของหวาน แล้วก็มีน้ำ แล้วพวกนี้ก็จะเป็นแบบว่า ของแถมเมื่อกี้อย่างที่โชว์ให้ดูเนาะ มันก็จะสุ่มมา นี่ อันนี้เป็นสติกเกอร์แปะกระจก เมื่อกี้มันเป็นโซนปีศาจใช่ไหม ตรงบนหัวเรา แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบแก๊งพระเอก จะแปะอยู่แบบคนละด้านกับอันนู้น อันนั้นอยู่นู่น นี่อันนี้มีโซนของขาย ก็จะมีแบบ เนี่ย ประมาณเนี้ยแบบ อันนี้เจ๋งดีนะทุกคน เป็นแบบสร้อยรูปอกฮารุ นี่เป็นแฟ้ม นี่เหมือนเครื่องราง เออ เจ๋งอะ อันนี้ที่เรามีไง ที่เป็นแบบสติกเกอร์แปะ อะไรนะ แปะกระเป๋าเดินทาง แล้วก็มีหมอน อันนี้เกี่ยวอะไรอะ ตรงนี้ก็เป็นโซนของขายเหมือนกัน นี่ อืม นี่ตรงนี้เป็นที่ให้มานั่งถ่ายรูปเลยด้วย
คาเฟ่เนี้ยเราขอตินิดนึงตรงที่ว่ามันมีกฎให้สั่งขั้นต่ำคนละสามร้อยดอลลาร์ไต้หวันแต่มันไม่มีป้ายแปะกฎนี้ไว้เลยแล้วเมนูอ่ะก็เป็นภาษาจีนล้วนคืออันเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจนะว่าที่เขาทำแบบเนี้ยเพราะเขาตั้งใจไม่ welcome คนต่างชาติอยู่แล้วแล้วเราดันแสลนไปกินเองหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ใช่สาเหตุเนี้ยมันก็ดูไม่ค่อย friendly ต่อคนต่างชาติเท่าไหร่นะขนาดเราที่เป็นภาษาจีนเนี่ยยังงงๆกับชื่อเฉพาะบางอันเลยแต่ยังไงถ้าใครจะไปลองก็ไปลองดูได้นะคะเพราะขนมอะอร่อยจริงยอม
แถมให้ทุกคนเราไม่คิดว่าตอนที่ขากลับอ่ะเราจะเจอสิ่งนี้ในสนามบินสำหรับใครที่เป็นแฟนแบบคิตตี้นะคะก็มันเป็นเคาน์เตอร์ของ อี วี เอ Air อ่ะเออทุกคนถ้าเกิดเข้ามาสนามบิน Tao Yuan อ่ะขาออกอ่ะมันก็จะเจอเป็นแบบนี้เลย
ก็คือทุกคนเข้าสนามบิน Tao Yuan มาใช่ไหมแล้วขาออกอะประมาณตู้ที่สิบแปด สิบเก้าแล้วก็สิบเจ็ดอะไรพวกเนี้ยแล้วทุกคนมาตรงเข้ามาตรงเนี้ยมันก็จะเจอเลยกับแบบเป็นตู้เหมือน self check-in ของ อี วี เอ ที่มัน co กับ Hello Kitty
คือข้างในอ่ะมันก็จะเป็นอย่างงี้ทุกคนแบบว่ามันจะเป็นเหมือนตู้แบบ self check-in น่ะซึ่งแบบมันเป็นตู้ปลอมนะตอนแรกอ่ะคิดว่ามันจะเป็นตู้จริงแบบว่าสามารถเข้าไปเช็คอินได้อะไรอย่างงี้ที่แท้คือเป็นตู้ปลอมอ่ะให้แบบให้แบบ feel feel เหมือนตู้เช็คอินเฉยๆอ่ะเออคือแบบมันเป็นจุดถ่ายรูปเฉยๆอ่ะ แล้วมันก็จะมีแบบว่าเนี่ยตู้พวกเนี้ยก็คือเป็นตู้โชว์แบบว่าเครื่องบินจำลองที่เป็นแบบว่าลาย Hello Kitty อะเนาะมีแบบตัวการ์ตูนในซานริโออื่นๆด้วย น่ารักมาก ถ้าใครแบบว่าสายแบบเป็นสายของซานริโออ่ะ ติ่งซานริโอคือแบบชอบแน่นอนฟินแน่ จบแล้วนะคะกับการพาทัวร์แบบไปแค่ไต้หวันก็ติดตามอนิเมะได้ ถึงมันจะไม่เท่ากับไปญี่ปุ่นก็เถอะเนาะ แต่ก็ถือว่าถ้าใครอยากตามกระแสอนิเมะในงบที่ประหยัดกว่าเนี่ย ก็สามารถมาตามได้ที่นี่เหมือนกัน เดี๋ยวนี้กระแสอนิเมะมันบูมมากอะเนาะ ยิ่งมาหัวเมืองใหญ่ๆอย่างไทเปอย่างเงี้ย ก็ยิ่งไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่ได้เจออนิเมะมาชุบชูจิตใจ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย